พี่เบลไปซื้อริมาดูที่ไหนครับ ที่อ่า ที่ไหนครับ ที่อ่า เอ็ม บี เค ค่ะ M จัดงานอนิเมะค่ะ ของของมูสมูสที่ว่าอ่านถูกไหมมูส M U S E เออถูกมูสที่เขา แบบเอาการ์ตูนเข้ามา ทำไมสีมันชมพูจังอะ ที่เขาเอาการ์ตูนเข้ามาแบบว่าในในนั้นตอบไลน์เพื่อนบ้างงับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปตอบนะครับ Powerpuff Girl ลิปของอะไรคะ อันนี้ลิป ไม่จ่ายทุกคน แต่อันนี้ยังไม่ได้ลองกะว่าเดี๋ยวจะมาใช้ทาบลัช มันคือไอ้ที่ที่เขาบอกว่ามันเป็นลิปผงๆ แต่ว่าลิปวันนี้ที่ใช้ โหใช้ไปเยอะมากวันเนี้ยคือในกระเป๋าเบลอะใครเคยดู What's in my bag ของเบลอะก็พกลิปเยอะขนาดนั้นจริงๆทุกวันทุกคน มันเลยไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นลิปอะไร มันเป็นหลายสีมากที่มันแบบผสมกัน อยากได้ figure ริไม่รู้ ร่างคนเหมือนกัน ไม่แน่ใจมีไหมอะโบเหมือนจะ เห็นไหมวะ คือเบลเคยเห็นตอนที่ไปญี่ปุ่น แต่ว่า ต้องลองไปเดินดูมา ไปดูที่งานอยู่ เอ็ม บี เค ชั้นสี่ค่ะ โซน A น่ารักจังเลย เขี้ยว เฮ้ย มีนี่ด้วยนะ จุนจิ ของอาจารย์จุนจิ เรามันน่าซื้อด้วยนะ แต่คือเบลยังไม่เคยดูแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่อินก็เลยยังไม่ซื้อมาดีกว่า แบบตอนนี้เลือกซื้ออันที่มันแบบ อินอิน peak peak เอานึกว่าหน้าหนาว นี่น่ารัก เฮ้ยขอบคุณฮะ วันไหนมาไลฟ์ดำน้ำอีกไหมครับ <laughs> กำหมัดต่อยนี่อาจจะไม่ใช่ชื่อของคุณอีกต่อไปนะครับ กำหมัดต่อยนี่มันอาจจะเป็นการกระทำนะครับ หลังจากนี้ เงินไกลบาทมือ ทุกคนคะไปก่อนนะคะ เผื่อเบลจะได้มี passion ไป เก็บของแป๊บหนึ่ง ล้างตานิดนึง แล้วเดี๋ยวจะไปวิ่ง คิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะ สักเดียวครับจะได้รู้กันไป <laughs> น้อยอะ แล้วล่าสุดเราจะต่อยกับแฟนคลับซะแหละ บ๊ายบายค่ะทุกคน see you นะคะเจอกันไลฟ์หน้านะ บ๊ายบาย ไปแล้วเราตลกดีนะคะ <laughs> ขายของทุกสิ่งลำไย ขอบคุณทุกคนที่ อุ๊ยอุ๊ยขอบคุณค่ะ พี่หินขอบคุณค่ะ อุ๊ย น่ารักจังเลย หนูอยากเรียกโคกี้ บ๊ายบายทุกคนฝันดีค่ะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้าเดี๋ยวไว้มาไลฟ์เห่อของใหม่ เดี๋ยวจะเอากรุชินจังมาเปิดให้ทุกคนดู ว่าเรามีชินจังเด็ดๆตัวไหนบ้าง ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะฝันดีครับ miss you love you ทุกคนค่ะ Take care นะคะทุกคน อากาศหนาว อย่าลืมเป็นร้อนในนะครับ <laughs> บายบายทุกคน เบียวยันจบไลฟ์บายบายทุกคน เย้ หมด เจอกัน บาย